สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋งครับ คลิปนี้นะครับ เตรียมแล้วนะครับ รถแห่มาฮอดแล้วเวลา
เชิญทดสอบทดสอบ ทดสอบ check one two two
อ่าพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมผู้ใดที่ว่างกะ อ่าขอความกรุณาซอย น้องเต้ยนะครับผม ขนของขึ้นรถกระบะที่มาจอดรอนะครับผมเพื่อที่สิออกไป วัดเฮานะครับผม
Two two.
รถแห่ไอ้ รถแห่ที่ลูกสาวร่วมงานนำแม่นบ่ครับรถแห่
รถแห่ศรีสะเกษครับ รถแห่จากศรีสะเกษ อ่ะยังก่อนเดี๋ยวมันจะมาขนของก่อน
หมอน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  หมอนแล้วคันนี้ก็ได้ค่ะหมอนน่ะ
เออรถติดยาว
ประกาศครับผมพ่อพ่อแม่ผู้ใดที่มีรถกระบะขอความกรุณา อ่าขอความร่วมมืออีกสักคันหนึ่งนะครับผมมาขนของ ขนของแห่นะครับผม
ค่ายอ้อ
นำรถเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้
ค่ายอ้อนะครับมันจัดชุดค่ายอ้อแล้วก็รถแห่
ทดสอบเสียงเชิญนักร้องกับทีมงานครับผม
ต้นเงินกับสิเป็นการถือไว้นะครับผม
เสียงมาเอียงมือกลองลงนิดนึงนะครับ ชู ชู มาพี่มาพี่
แล้วบรรยากาศนะครับพี่น้อง <coughs> พ่อพ่อแม่แม่นะครับบ้านฮัก พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี <coughs> กำลังเตรียม นะครับที่จะ
Test หนึ่งสองสาม
เตรียมกระบวน
ทดสอบหนึ่งสองสาม
เตรียมกอง
ไปไหมนี่
กองกฐินนะครับ
ทดสอบ
เตรียม
ทดสอบหนึ่งสอง
องค์เคลื่อนองค์กฐินออกไปวัดบ้านหนองคูแล้วครับพี่น้อง ไปร้อยเอ็ดก่อน ไปร้อยเอ็ดก่อน แรกในร้อยเอ็ด ห่างจากนี่ไปร้อยโล ยังไม่รู้หรอก
ตามหาทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจยังยังก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาว่าบ่เห็นพี่ชายดอกเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาฝากมีสิ่งหลอกก็ยังตามหาเดี๋ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนวหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเซน้ำตะเกียบจะรอฝากก็ยังเห็นวันมาพออายมารอคอคอยน้ออยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลังอายมีผู้แล้ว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 หัวใจแป้วมาไทยพรเมาเสียงใจเราละเขามาเป็นเพื่อนน้องยืนดูอยู่
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ
เจอบ่เห็นอาย บ่ เห็นอาย
พบกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ